คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวทัวร์ของ Trip to go Travel ในทริปซาปากันนะคะ จะเป็นทริป สี่ วัน สาม คืนที่เหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแต่อยากเที่ยวต่างประเทศได้วิวที่แปลกตาหนาวๆฟินๆอะไรเงี้ยซาปาคือตอบโจทย์ และรอบนี้เป็นการไปเที่ยวซาปาครั้งแรกใช่ไหมคะขมิ้นก็แบบเลือกไปกับทัวร์ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายเลยทริปนี้ สี่ วัน สาม คืนนะค่าใช้จ่ายขมิ้นก็จะอยู่ที่ สอง สอง เก้า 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 ต่อคนที่รวมให้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีค่าทิปไกด์คนละ พันสองร้อย บาท แค่นี้นอกเหนือจากนั้นคือขมิ้นแทบไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเลย นอกจากค่าช้อปปิ้งอะแล้วจริงๆแล้วทัวร์เขาจะมีราคาที่ดีกว่านี้ด้วยนะ แบบเริ่มต้น หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า อ่ะเพราะเขาจะมีให้เลือกว่าทริปนี้สายการบินอะไร แล้วก็มีการบินไทยด้วย อย่างของขมิ้นที่ราคาสูงขึ้นมาเงี้ยก็คือขมิ้นเลือกเที่ยวในทริปการบินไทย แล้วขมิ้นชอบไฮไลท์ทริปเขาที่ได้เข้าพักที่โรงแรมเนี้ย Pistachio Hotel ที่แบบเป็นโรงแรมชื่อดังของซาปาถึง สอง คืนเลยอะแล้วการมากับทัวร์ข้อดีก็คือเราได้ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เก็บแลนด์มาร์คแบบครบจบในทริปเดียวแถมเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาก็รวมให้เราหมดแหละไม่ต้องไปงมคิดหาอะไรเองให้ยุ่งยาก อุปสรรคภาษาก็ตัดออกไปค่ะ เพราะเรามีไกด์คอยจัดการให้เราหมดทุกอย่างสบายเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวซาปาแบบสะดวกสบายแบบขมิ้นนะคะ ก็นี่แนะนำทัวร์ Trip to go ที่ขมิ้นไปมาเลย ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงส่วนไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ